สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
Gossip Social
Gossip Social ค่ะ
รายการที่จะจับประเด็นร้อนๆบนโลกโซเชียลเพื่อมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ
พร้อมอัปเดตข้อมูลโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่คุณผู้หญิงต้องดูและคุณผู้ชายควรรู้เพื่อจะไม่ตกเทรนด์ค่ะ ไงคะคุณพี่
คุณน้อง Welcome back
แย่
เป็นยังไงบ้าง
หายดีแล้วค่ะ ไม่สบายค่ะคุณหมอก็เลยอยากให้พักสามวันสามคืนเอง
อืมอืมสามวันเลยเนาะ
สามวันสามคืน
นอน
หนักนะเนี่ย
เองค่ะ
ชิวๆ
นอนชิลๆแอบอู้งานไง
พี่ก็หนักอยู่เหมือนกัน
จริงๆก็คือว่านอนทานของเยี่ยมที่เขาเอามา
เราเห็นรูปนะเต็มอยู่เต็มอยู่จัดเต็ม
แต่คุณพี่
เออสบายไปใหม่ไหม
อยู่
ไม่ดีค่ะคุณพี่อยากจะแข็งแรง
ไม่ดีเนาะ
แต่หายดีแล้วนะหายดีแล้วนะ
ไม่อยากนอนโรงพยาบาล หายดีแล้วค่ะ
โอเค งั้นวันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า คุณพี่เตรียมอะไรมาซิปคะวันนี้
ว่า อุ้ยคุณน้องค่ะ เรื่อง Club Friday The Series ห้าค่ะคุณน้องที่เพิ่งจบไปได้ดูกันไหมคะ
เดี๋ยวนะเบนใช่ไหมพี่เบนใช่ไหมไม่ได้ด
ถูกต้องค่ะ
ได้ดูได้ดูได้ดูสองตอนแรกสองตอนแรก
ู ได้ดูเหรอ
ชื่อตอนความลับของมินกับมิวในเรื่องอะค่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณคุณเบนเนี่ยแสดงเป็นตัวคุณมิวเนี่ยนะคะเขาพูดกับเพื่อนเขาที่เป็นเพศที่สาม
เป็นยังไงอะเป็นยังไงเป็นยังไง อืม
อืม
โดยใช้ภาษาพิเศษเรียกว่าภาษาลู
คือภาษา
ภาษาไง
ของของของเพศที่สามเลยอย่างนี้ใช่ไหม
หรือเปล่าหรือยังไงพี่
คือจริงๆเนี่ยมันมีประวัติเขาบอกว่าไอ้ภาษาเนี้ยมันมาจากไหนเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะรู้ประวัติที่แน่นอนนะแต่บางคนก็บอกว่าเออมันเป็นภาษาที่คนที่อยู่ในเรือนจำเขาพูดกันเพื่อไม่ให้ผู้คุมเนี่ยรู้
อ๋อ
ว่าเขาสื่อสารอะไรกัน แบบเออแล้วก็จะมีพวกเพศที่สามเนี่ยเขาก็จะใช้พูดกันระหว่างกันบางทีเวลาเขาจะเมาใคร
เหมือนแบบ
โอ้
หรือจะ
ไม่อยาก
ตายแล้ว
ชมใคร
ให้ใครรู้อย่างนี้ใช่
อืมภาษา
ใช่
ป่ะ
พิเศษเออ
งั้นต่อไปเวลาเราโดนละเมาเราก็จะรู้แล้ว
เราจะรู้แล้วว่าเราโดนเมา
แต่ว่าคุณน้องต้องมาคือต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าหลักการของภาษาลูเนี่ยมันเป็นมายังไงไปยังไง
อืม
อืม
แต่จริงๆอ่ะภาษาเนี้ยคุณพี่ก็เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะแถวบ้านคุณพี่เขาก็พูดกัน
อ๋อไม่มีมานานแล้วเหรอคะ
อ้าว
นานมากแล้วค่ะเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะแต่พวกเรา
เออ
เพิ่งรู้เนาะเราไม่คุ้น
อาจจะไม่
ไม่รู้เออไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยิน
ไงเราไม่รู้
เรียกว่ามันเป็นภาษาเฉพาะดีกว่า
อืม
เดี๋ยวมาฟังหลักการของภาษานี้ดีกว่าคุณพี่ขออ่านหน่อยเถอะคุณน้องเพื่อความไม่พลาดนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ภาษานี้นะคุณน้องเขาบอกว่า เออ จะนำคำว่าลูมาไว้ข้างหน้า
รู
อืม
ใช่สมมุติว่าคุณน้องจะพูดว่า กิน
อืม
คุณน้องก็ลินกูล
อืม งงสิงงงงเอางง
เดี๋ยวนะคือนอกจากเอาคำว่าลุงไว้ข้างหน้าแล้วผวนด้วยอย่างนี้เหรอ
ต้องผวนต้องผวนด้วย
ต้องผวนด้วยค่ะ
สมองคิดไม่ทัน
กินมันเป็นคำเดียวใช่ป่ะพอเป็นภาษาลูมันกี่คำนะพี่ชาสอง
มันมันก็คือจะเป็น double ขึ้นไปเป็นสองคำ
พูดสักห้าคำก็เป็นสิบ
อ่ะ
แต่ถ้า
คำ
ถูก
พูดบ่อยๆแล้วมันจะชินคุณน้อง
มีเป็นประโยคอีกไหมมีเป็นประโยคอีกไหม
ขอขอประโยคเต็มๆได้ไหมคะคุณพี่ไหนๆก็ไหนๆละขอขอทั้งประโยค
มีค่ะเดี๋ยวคุณพี่ดูให้นะ เอาเดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาคำง่ายๆก่อนคำว่าไป
อ่ะ อ่ะ
ถ้าถ้าตอนแรกคุณน้องก็บอกเอาลูมาไปข้างหน้าจ้ะก็ลูไปแล้วก็ต้องกลับคำว่าไลปู
อ
อืมจืริงๆก็ผวนคำมาด้วยเนาะ
ม คือผวนด้วยแล้วก็คือเอามาไว้ข้างหน้าเสร็จแล้วก็ผวนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อืมประมาณนั้น
แหมคุณพี่พูดมาขนาดนี้แล้วมีตัวอย่างบ้างไหมคะเนี่ย
อ่ะคำว่า
อ่าอย่างเช่นใกล้ปีใหม่ละสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่มีค่ะโพยมีดูเลยทันทีค่ะ ละสุหลัดบุตรีดูลีปูไล่มุย
โอ
โอ้โห
้ ยเลิศอะ
คือบอกเลยว่าฟังไม่ออก
ฟังไม่ออก
คุณน้องมันก็คือสองคำไงคะสมมุติว่าจากพูดหนึ่งคำมันก็เพิ่มเป็นสองคำแล้วสมมุติว่าคำไหนที่มันลงท้ายใช้ตัวรอเรือหรือตัวลอลิงสะกดเนี่ยเขาก็อาจจะไปใช้ตัวซอโซ่แทนแล้วก็คงเสียงพยัญชนะเสียงสั้นเสียงยาวไว้ด้วย
เออ อืม จะต้องผวนอีกอ่ะ
ก็ผวนนิดนึงจะอุอูอะไรอย่างเงี้ยคุณน้องก็ก็ฟัง
อะไรสวัสดีสิ
อืมอีกแล้วคุณน้องเมื่อกี้ก็สวัสดีไปแล้วนะ
เอาอีกที
เดี๋ยวงงเดี๋ยวคุณพี่งงอีก
คุณพี่ขอดูอีกที
<laughs>
ละสุละบุตร ลีดู
อืม
ลีดูแปลว่าดีจากคุณน้อง คุณน้องไม่ต้องซีเรียส
ต้องฝึกค่ะหนูถ้าอยากจะรู้มากเลยนะคะ
<laughs> คุณน้องอยากพูดหรืออยากอะไรคะ
เอออยากรู้เหรอ
คืองงอะผวนอยู่
คุณคุณพี่จะบอกว่าเอาแค่รู้ไว้ว่าภาษาเราเนี่ยนะคะมันดิ้นได้
ควรอยู่ อืม
อืม
ภาษามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งไงมันพัฒนาการมีไปเรื่อยๆวันนี้เราอย่างคำเนี่ยคำที่เราพูดนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแล้วเนอะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมใช่
อ่าอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นแสลงไปหน่อย
คือแค่ให้เราแค่ให้เรารู้ไว้
เอาไว้พิมพ์
เรารู้เอาไว้ไงคะว่าอ๋อมันมีภาษาอย่างนี้นะเวลาเราฟังเราก็รู้เรื่องแค่นั้นเองจะได้ไม่ตกเทรนด์ แล้วคุณน้องล่ะมีอะไร
อ่ะของอารุวันนี้ก็เป็นเรื่อง My Selfie
อืมค่ะ
My Selfie in
คุณน้องต้องใช้ไม้เซลฟี่เหรอคะอย่างคุณน้องเนี่ย
คือคุณน้องเนี่ยตัวส่วนตัวเนี่ยไม่จำเป็นพูดเลยแขนก็ประหนึ่ง My Selfie แล้ว
อ่ะถูก
เวลาถ่ายรูปที่เพื่อนๆชอบมากอ่ะแกไปถือกล้องละกันอย่างเงี้ยได้ทบทุกคน
ถ่ายให้หน่อยอืม เราก็ชอบเราก็ชอบอืม
อารมณ์ประมาณนี้ คืออย่างนี้ My Selfie เราจะเห็นในในโซเชียลมีเดียเราเนาะใน Facebook ในอะไรก็ตามเนี่ยนะเราจะเห็นว่ามันมีมันมีกระทู้ตั้งขึ้นมาบอกว่าห้ามขาย
ค่ะ
My Selfie ในเกาหลีห้ามนำห้ามเอาเอาเข้าไปด้วย
อืม
เออเห็นข่าวแบบ
อ่าเห็นหรือเปล่าอยากรู้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะไม้เซลฟี่ก็ไปเอาไปตีใครซะหน่อยดิคุณพี่
เออมันมันอันตรายตรงไหน
ทำไมเขาถึงห้ามรู้
อืม
มันอันตรายยังไงคะ
ไหม อย่างนี้คือเขาห้ามเนี่ยเขาไม่คือถ้าเป็นไม้เซลฟี่ปกติที่แบบมันไม่มีสัญญาณบลูทูธ
ค่ะค่ะ
ใช้ได้
ค่ะ
คือเอาเข้าไปใช้ในเกาหลีใช้ได้ก็ใช้แล้วก็แบบอาจจะต้องแบบตั้งเวลาโทรศัพท์เอาให้มันกดเองเนี่ยได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นไม้เซลฟี่ที่มีบลูทูธ
ค่ะ
เขาห้ามเพราะว่าเขาถือว่าเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่มีคลื่นวิทยุ
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวซีเรียสมาก
คือจริงๆเมืองไทยก็ควรจะนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นสัญญาณสื่อสารไง
เอาเหรอคะ เอาเหรอคะ
มันต้องมีการจดลิขสิทธิ์จดทะเบียนอะไรอย่างนี้ไง
แต่เมืองไทยเราก็ไม่ได้ห้ามขนาดนั้นใช่ไหม
เขาก็คือเหมือนมันก็ต้องไปเหมือน ไอ ซี ที ที่เกาหลีเหมือนบ้านเรามี ไอ ซี ที ใช่ป่ะเกาหลีเขาก็มีไงคือถ้าเกิดจะเอาเข้าไปอ่ะเหมือนถ้าเอาเข้าไปใช้อย่างเงี้ยมันต้องจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ต้องขอต้องขออะไรอย่างเงี้ยไหม
เหมือนโทรศัพท์เราทุกเครื่องมันมีทะเบียนนึกออกป่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แต่มันมันไม่ใช่การสื่อสารนะคุณพี่ก็เลยงงๆนิด
คือเขาก็คงกลัวว่าแบบมันเอาไปแฮกระบบหรือทำอะไรอย่างงี้ได้
แล้วยังไงไม่ให้เอาเข้าไปเลยไม่ให้นำเข้าไปหรอยังไง
ใช่เขาบอกว่าถ้าเอาเข้าไปเนี่ยก็มีโทษนะตำรวจจับปรับสามสิบล้านวอน
อุ้ยกี่บาทคะประมาณกี่บาทได้
กี่บาทนะ
ต้องคูณ
ต้องคูณก็ประมาณ
คูณจุดสองแปด คูณจุดสองแปด
อืมศูนย์จุดสองแปดอืมก็น่าจะหลักหลักแสนอยู่เหมือนกันนะอืมหลายบาทอยู่นะ
เออก็หลายบาทอยู่นะแล้วก็จำคุกสามปี
เดี๋ยวนะคุณน้องแล้วถ้าถ้าคนไทยที่ไปเที่ยวเนี่ยเผลอติดไปแต่เราไม่ใช้บูเราไม่ใช้บลูทูธไม่ใช้รีโมทมันได้ไหมอ่ะ
มันก็ไม่ได้ไงเพราะมันมีอยู่แล้วต้องเป็นไม้ที่แบบมันไม่มีเลยอะไม้แห้งๆอย่างเงี้ยได้
ไม่ของบ้านเราไง ของบ้านเราคุณพี่มันมีแต่รีโมทกับบลูทูธนะของบ้านเราตอนเนี้ยที่คิดอะ
อืม ไม่แต่มันจะมีไม้ที่แบบแห้งๆเหมือนเป็นไม้เฉยๆอะ
เป็นไม้จริงๆเลย
มันมันขายแยกไหมอะคะคุณน้องคุณพี่ไม่เคยซื้อเลย
เรายังไม่เห็นไง
ไม่แต่ถ้าเกิดตัวไม้มันรับสัญญาณได้มันก็ไม่ได้แล้วไง
ใช่ค่ะมันก็ผิดแล้วเอาเป็นว่าใครจะไปเที่ยวเกาหลีจะได้รู้ใช่ไหม
อืม ก็รู้ไว้
แต่บ้านเราไม่ห้าม
ถือว่าบอกไว้
อืมยังไม่ห้าม
บ้านเราใช้ได้ไม่ได้มีกฎอะไรก็เห็นใช้กันเกิน
แต่ว่าคุณพี่นิดหนึ่งได้ไหมอะคุณน้องบางทีเวลาเราไปเที่ยวตามถ่ายรูปตามวิวที่เป็นเป็นจุดชมวิวแล้วเราสมมุติเราไปกันสองคนใช่ไหมคะเราก็อยากถ่ายรูปคู่เราก็ใช้ไม้เซลฟี่เลงกันอยู่นั่นแหละคุณพี่อยากจะบอกว่าเออรบกวนไหว้วานคนที่เขารอต่อคิวถ่ายให้ก็จะเร็วกว่าไหมอะ
แต่จริงๆบางคนอ่ะเขาเหมือนมีมุมเนาะคืออันนี้มองสองมุมนะคุณพี่บอกไว้ก่อนในฐานะที่ถ่ายรูปด้วยนะเหมือนอย่างเอาง่ายๆเลยนะไปดูคอนเสิร์ตอ่ะ
อืม อืมค่ะ
เดี๋ยวนี้นะดูคอนเสิร์ตทุกคนยก iPad ขึ้นมา
อืม
คือไอ้คนข้างหลังเนี่ยมองไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเออ
เวทีแล้วนะคือเห็นแต่
มองแต่
iPad นึกออกไหมคือมันก็เกะกะเพราะฉะนั้นคือถ่ายก็ให้พอประมาณอย่าตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วอีไม้เซลฟี่เนี่ยคือมันก็ได้มุมนึงคือมันก็คือมุมที่เหมือนเราเห็นกล้องเราก็จะโพสแบบ
เหมือนเราถ่ายด้วยตัวเองอ่า
กิ๊บเก๋ของเราเราก็จะมีมุมถูกปะแต่พอคนอื่นมาถ่ายให้เราอ่ะมันก็จะไม่ได้มุมไง
มันไม่ได้ไงไม่ได้มุม
แต่มันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งก็ต้องเลือกเอาแต่ว่า
ก็ต้องเกรงใจ
ก็ให้มันต้องบอกว่าต้องให้มันพอดีพอประมาณแล้วกันไม้เซลฟี่แบบ
เขาอาจจะเกรงใจไหว้วานคนต่อไปก็ได้คุณพี่หรืออาจจะเอาโทรศัพท์เราไปเลยก็ก็ได้นะ
เออ มันก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็เลือกเอาตามถนัดแหละ
แล้วแต่มุมมอง เขาเป็นตัวช่วยคิดซะว่าเขาเป็นตัวช่วยค่ะไม้เซลฟี่
แต่ว่า ใช่ใช่อุปกรณ์มันคิดค้นขึ้นมาก็เพื่อให้มันสบายขึ้นเนาะ
ถูกต้อง
ก็เลือกใช้กันละกันอย่างนี้ดีกว่า
หนูไม่ห่วงค่ะไปกับพี่อรุณแล้วหนูมีไม้เซลฟี่ของตัวเองค่ะ
พี่ก็ไม่ห่วงพี่ก็แนบอยู่ข้างๆ
อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยจบละไม้เซลฟี่
แหม เมาส์ไปสองเรื่องสติ๊กไปสองเรื่องมาเรื่องอันดีกว่าค่ะเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเราเคยพูดเรื่อง
อืม
The Voice ซีซั่นสามไปใช่ไหม
ใช่นะแล้วตั้งแต่ตอนเปิดซีซั่น
อืมตอนนี้ก็เพิ่งจบไปซีซั่นสามเพิ่งจบไปแต่ว่ามันมีกระแสดราม่าเยอะนะถ้าพี่สังเกต
อืม เห็นอยู่เห็นหลายกระทู้มากเลยอ่ะคือคนนั้นออกมาพูดใน
ใช่ไหม
Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือเห็นอยู่
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆอะไรมันอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง
ไม่หรอก
มันเป็น marketing ป่ะ
ส่วนหนึ่งก็ถามมุมมองอันนะคะ ครั้งแรกที่ The Voice ซีซั่นแรกมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองวันนี้ซีซั่นสามแล้ว
อืม ไม่แต่ซีซั่นแรกมันโอเคนะชอบ
ใช่ รายการเขาออกแนวอะไร ขายเสียงใช่ไหมคะ
ถูก
อืม ก็ได้หลายมุมมอง บางมุมที่ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ดราม่าที่ผ่านมาก็จะเป็นของเรื่องของโค้ชเรื่องการเลือกผู้เข้าแข่งขันเข้าไปรอบลึกๆ
อืม
รอบ final รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีกระแสว่าทำไมไม่เลือกคนนี้ทำไมไม่เลือกคนนี้
อืม
ประหนึ่งว่าจริงๆโค้ชเขาก็คงแบบเลือกให้ถูกใจคนทุกคนมันคงไม่ได้มั้งคะใช่ไหม
เอาเอาความคิดเห็นส่วนตัวนะในฐานะที่ดู The Voice เมืองนอกด้วยดู The Voice ยู
โอ
เอส ด้ว้ย
อืม
คือจะบอกว่า The Voice เนี่ยมันเป็นรายการที่คัดเสียงก็จริงเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเสียงเนี่ยมันขายไม่ได้นะ
ในบางครั้งเหรอ
นักร้องเสียงดีอ่ะไม่ได้แปลว่า entertain คนดูได้
อ๋อ
อ๋อ
ถูกไหม
มันต้องมีองค์ประกอบโดยรวม
คือการ The Voice เลือกเสียงจริงแต่ว่าเสียงเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ blind audition ละ
อืมค่ะ
เพราะรอบนั้นมันคือรอบที่เลือกเสียงจริงๆแต่พอพอไปถึงรอบลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องดูส่วนอื่นประกอบด้วยเพื่อที่จะให้คนนั้นชนะเพราะมันการการจะชนะได้มันชนะจากการโหวต
อืม ลึกๆแล้วอืม อืมค่ะ
อันนี้คือคิดคิดเอาเองเลยนะนี่คือดูดูจากแบบว่าที่ดูมามันชนะได้จากการโหวตเพราะฉะนั้น คนที่จะชนะได้อะต้องทำยังไงก็ได้ให้กินใจผู้ชมนึกออกปะ
ก็ส่วนหนึ่งแหละ
ไม่งั้นเขาจะได้โหวตจากไหนไง
ก็ถูกแล้วการจะไปเป็นนักร้องมันก็ต้อง entertain ผู้ชมด้วยป้า
มันต้องมีส่วนอื่นๆด้วยอย่างเช่นแบบเต้นเก่งไหมดูแล้วแบบเอ้ยแบบชอบอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะใช่ อืม ประทับใจเลยหรือเปล่าดูแล้วสนุกกับเขาหรือเปล่า
นักร้องที่เสียงไม่ดีดังเยอะแยะไป ถูกปะ
เออ ก็จริงเขา entertain เก่งไงพี่ใช่ไหม
แต่แบบถูกคือไม่เถียงนะว่ารายการนี้แข่งเสียงแต่ว่าเขาคัดมาเลเวลหนึ่งแล้วไงตอนแรกถูกไหม
ใช่ค่ะอืม ก็บางคนก็จะมองแค่ว่าเหมือนเราเข้ารอบมาแค่รอบ blind audition หรือว่าเข้าไปถึงรอบที่สองเนี่ย
อืม
ก็ดีใจแล้วอะจากคนธรรมดา no name เราไม่รู้จักใช่ปะ
คือ เราจะบอกว่าเขามาออกรายการเนี้ยเขาก็หวังว่าเขาจะได้อาชีพการงานในในสายนี้
อืม มีคนรู้จักมากขึ้นอืม
ถูกไหมแล้วถ้าเกิดสมมติเขาเข้าไปถึงแล้วเขามันก็มีนักร้องที่ดังแล้วก็ไม่ดังนึกออกมาในโลกเนี้ย
ใช่ค่ะใช่
ก็เหมือนเขาเข้าไปเสร็จแล้วเขา แบบ ไปไม่ถึงฝันนะอะ
อืม
มันก็คือตัวเขาอะคือจะบอกว่าเฮ้ยโค้ชนู่นนั่นนี่คือโค้ชเขาก็ต้องพยายามบิวให้ให้ชนะให้ได้อันนั้นคือหน้าที่โค้ช
อืม แต่ปีนี้ feedback โค้ชมันเยอะ
เออ
ดูแบบดราม่าเรื่องโค้ชเยอะมาก ไม่ถูกใจอารมณ์ไม่ถูกใจคนเชียร์ไง
ไม่แต่แบบเหมือนบางทีคนดูเอออย่างว่าแหละคนดูมันก็หลากหลายเนาะ
ไม่ถูกใจไง อืมฉันอยากได้คนนี้ฉันรักคนนี้
เออ
ฉันก็เชียร์ทำไมทำไม
มันก็เลยดราม่าเยอะหน่อย
ไอ้ดราม่าเยอะขุดกันเยอะ ก็เอาเป็นว่าเราต้องมองจุดประสงค์หลักของรายการนะคะ
อืม
รายการเขาก็คือ The Voice อะก็คือเสียง
อื ม
เนาะ เราก็คงโชคผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่แบบผ่านเข้ามาในรอบลึกๆหรือรอบ blind audition ก็ถือว่าเราก็น่าจะโชคดีแล้วนะได้ออกทีว
ก็เสียงเสียงเขาก็ดีแลี้วแต่ว่า
ให้ผู้คนเห็นจากเราอยู่ในที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
จะไปให้ถึงเป็น winner มันก็ต้องเก่งด้วยอ่ะ
ก็อย่างที่อารูพูดนั่นแหละถูกแล้วว่ารอบแรกก็ใช้เสียงไปแล้วหลังจากนั้นมาก็ต้องใช้ performance อื่นๆเข้ามาร่วม
อืม มันมีอื่นๆอีกอ่ะเออมันไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียว
เพราะการเป็น entertainer มันต้องใช้หลายอย่าง
แต่รวมๆแล้วก็สนุกนะคะ รายการนี้เราก็ยังชอบอยู่เนาะ
ก็ชอบก็ดูเดี๋ยวซีซั่นต่อมาดูก็ดูอีกชอบ
เดี๋ยวรอซีซั่นต่อๆไปแล้วกัน อืมเดี๋ยวรอซีซั่นต่อไปนะคะ เป็นไงคะ สาระดีๆในรายการเรานะคะ วันนี้ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงต่อไปดีกว่านะคะ ช่วงอะไรคะพี่ลุ
ช่วง In Trend ค่ะ
เสิร์ฟข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยี Cash News เจาะลึกทุกคุณสมบัติของสินค้า ไอ ที Cash Select ตอบโจทย์กลุ่มองค์กรธุรกิจ Cash Business ติดตามความสนุกในโลกโซเชียล Cash Social หากคุณต้องการก้าวให้ทันเทคโนโลยีต้องรายการ Catch ไฟว์ ไอ ที
ค่ะ กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะคะ ในช่วง In Trend ค่ะ
คุณน้องปกติเนี่ยเราสามคนก็จะนำข้อมูลมา
สามคนแล้วคะคุณพี่เหลือสองแล้วค่ะ พี่ลุกไปไหน
ก็คุณพี่ส่งไปทำงานพิเศษข้างนอก
อีกแล้ว ส่งเข้าไปอีกแล้ว
อยากไปบ้างเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเพิ่งหายป่วยหนูยอม
นี่วันนี้นะคะ คุณพี่จะส่งน้องอรุไปคุยไปหาข้อมูลไปคุย
อืมค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวกับอะไรที่มันกำลังอินเทรนด์มากๆตอนนี้ก็คืออย่างเรื่องเรื่องผักออร์แกนิก การปลูกข้าวอินทรีย์สนใจไหม
อืม อืมค่ะ น่าสนใจเหมาะมากเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าให้เสียเวลาเลยค่ะ รีบไปชมอรุสัมภาษณ์ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องอันกับพี่ชิชานะคะ ที่ส่งช่วงต่อมาให้นะ วันนี้อารุนะคะก็ได้มาทำงานพิเศษนะคราวนี้มีคนมาให้สัมภาษณ์ด้วยกับช่วง In Trend นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นเทป
ครับ
In Trend พิเศษ
ครับผม
นะคะ ก็แนะนำท่านผู้ชมก่อนนะคะ ที่อยู่ข้างๆอารุเนี่ยก็เป็นคุณจักรกฤษนะคะนพคุณเป็นบกเพชรจากนิตยสาร eWorld นั่นเอง
ใช่ครับผม
ซึ่งวันนี้นะคะเราเห็นข้างหน้าเราเนี่ยก็มีข้าวเนาะเราก็จะมาพูดเรื่องเกษตรอินทรีย์กันนะคะ แต่ว่า
ครับ
ก่อนที่จะไปคุยกันเนี่ยอยากให้บกเพชรแนะนำก่อนนิดนึง
ครับ
ทำไมแบบจากคนที่ดูแลดูนิตยสารไอทีอะ
ครับ ครับ
มาทำเกษตรอินทรีย์ได้อะคะ
ครับ ก็จริงๆในช่วงก่อนมันมันมีอยู่หลายกระแสครับก็คืออย่างกระแสของเศรษฐกิจพอเพียงเองของ
อืม อ่าค่ะ
ในที่เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอง
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ที่ผมให้ความสนใจ
อืม
แล้วก็การโดยพื้นฐานของของที่บ้านนะครับก็คือเป็นเป็นพื้นฐานทางด้านเกษตรอยู่แล้วแล้วผมก็มองว่าประเทศไทยเองเนี่ยมันเป็น เป็นเกษตรประเทศเกษตรกรรมอยู่แล้วเกษตรมาเป็นรากฐานของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการหันกลับมาทำการเกษตรเนี่ยมันน่าจะสร้างอนาคตให้กับทั่วประเทศได้
อืมใช่ ค่ะ ขอถามนิดนึง
ครับ
คือมันก็มีหลายอย่างนะทำเกษตรอาจจะปลูกดอกไม้ปลูกนู่นปลูกนี่ทำไมถึงเลือกปลูกข้าวคะ
ครับ อ๋อก็จะถ้าจะบอกจริงๆก็คือตัวพื้นฐานทางที่บ้านนะครับเขาก็มีมีผืนนาอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
ก็คือทางทางพ่อแม่ของแฟนผมอะครับก็คือเขาก็ทำนาอยู่แล้วแล้วก็เราก็มองแล้วก็ว่าคุยกับแฟนสองคนว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยทางพ่อกับแม่แฟนเขาก็อายุมากแล้ว
ค่ะ ค่ะ เขาก็ทำไปเรื่อยๆทำตามวิธีเดิมๆอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ถ้าไม่มีใครมารับช่วงต่อ ตัวอาชีพที่เป็นชาวนามันก็จะสูญหายไป
ค่ะ
ก็คือก็คงต้องเป็นหน้าที่ของเราครับที่มามาดูว่าเออเราคงเป็นถึงถึงคงถึงเวลาเราแล้วแหละว่าเราน่าจะให้ความสนใจตรงนี้มากขึ้น
โอ้ โอเค ค่ะ อืม
ก็ประกอบกับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทำการเกษตรแบบอินทรีย์ที่กำลังอยู่ในความสนใจ
อืมก็เลยออกมาเป็นเกษตรอินทรีย์ที่เห็นแล้วก็เลือกเป็นปลูกข้าว
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะคะอ่ะทีนี้ถามนิดนึง เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มีสามถุง
ครับ
สามแบบ
ครับก็คือถ้าเกิดผมให้อธิบายคือผมจะขอเริ่มต้นที่ตัวข้าวที่เป็นพระเอกของเราก่อนนะครับก็คือตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออย่างอย่างที่เห็นครับข้าวไรซ์เบอร์รี่มันจะมีจริงๆคนมองว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วโดยสีธรรมชาติของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วง
อืม อ๋อสีม่วงก็คือเบอร์รี่นั่นเอง
ใช่ เบอร์รี่สีม่วงก็คือมันจะเกิดจากการผสมผสมผสมพันธุ์ระหว่างข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมนิลเกิดเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ขึ้นมา
โอเค ค่ะ อื ม
ตัวตัวคุณประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือมันจะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระ
อื
แล้วก็ธาตุอาหารต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ
ม ที่เดี๋ยวนี้แบบ นิยมมากเลยได้ยินบ่อยมากสารต้านอนุมูลอิสระสาวๆชอบไม่แก่นั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีน้ำตาลต่ำ
น้ำตาลต่ำด้วยเออใช่ข้าวมีน้ำตาลข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรต
ใช่เหมาะ จะเหมาะกับคนที่เป็นป่วยเป็นโรคเบาหวานนะครับ
อ๋อโหย
คือต้องการคุมน้ำตาลเนี่ยเหมาะสำหรับการทานข้าวไรซ์เบอร์รี่มาก
พี่เพชรคะเดี๋ยวเลิกรายการแล้วเดี๋ยวเราหลังไมค์กันค่ะ คือต้องการซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทานมากเลย
ได้ครับ ได้ครับจริงๆเพราะมีมีการวิจัยจากโรงพยาบาลรามาครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดคนป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ย ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยจะสามารถควบคุมน้ำตาลได้ดีกว่าการทานข้าวขาว
เปลี่ยนเลยค่ะพี่เพชรเดี๋ยวกลับบ้านไปอารุจะเปลี่ยนข้าวที่บ้านทั้งหมด
ได้ครับขายของเลยใช่ไหมครับ
<laughs> เปลี่ยนเลยทันทีอ่ะทีนี้อ่ะเข้าตัวตัวถัดไปดีกว่า
ครับผม ตัวถัดไปก็คืออย่างถุงตัวข้าวขาวตัวนี้ครับมันก็คือข้าว
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าข้าวหอมปทุม จะออกเป็นสีขาวจริงๆข้าวหอมปทุมเนี่ย
อื ม
มันก็เกิดจาก ที่มาจากที่มาที่ไปก่อนนะครับมันเกิดจากการพัฒนาพันธุ์ จากข้าวหอมมะลิเนี่ยมาเป็นข้าวหอมปทุมเนื่องจากตัวข้าวหอมมะลิเนี่ยมันมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือมันปลูกได้แค่ปีละครั้ง
อ๋อปีละครั้งเข้านาปี
ใช่แล้วก็ปลูกเฉพาะเฉพาะบางพื้นที่อย่างเช่นภาคอีสาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยมันค่อนข้างน้อยการส่งออกปริมาณมันน้อย
ค่ะ ก็เลยมีตัวนี้
ทางนั้นทางหน่วยราชการก็เลยพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาให้เป็นข้าวหอมปทุมที่สามารถปลูกได้
ค่ะ อืม ทั้งปี
ในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ปลูกได้ตลอดปี
โอ้ดีเลยค่ะแซ่บ
โดยที่มันยังสามารถคงคงคุณลักษณะอย่างเช่นกลิ่น หรือว่าความนุ่มของข้าว
ก็คือเหมือนข้าวหอมมะลิ
หอมปทุมไอ้หอมมะลิได้อยู่
ก็คือทานเหมือนข้าวหอมมะลินี่แหละแต่เรียกว่าข้าวหอมปทุมคือเป็นเป็นพันธุ์ใหม่นั่นเองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับหรือปทุมธานีหนึ่ง
อ๋อเออเราก็ไม่เคยรู้เลยนะคือเราก็เล็งข้าวหอมมะลิตลอดเวลาเราไปซื้อเราก็ไม่เคยจะมองเหลียวข้าวอื่นๆเลย
ในทางราชการ ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าเราติดติดนะ
ใช่ครับทั้งทั้งสองถุงครับก็จะเป็นข้าวหอมปทุมเหมือนกันแต่ว่า
ติดข้าวนิ่มๆอืม
กรรมวิธีการการสีมันจะแตกต่างกัน
ค่ะส่วนอันนี้
อย่างตรงนี้คือเป็นข้าวหอมปทุมที่ที่ผมสีเป็นข้าวกล้อง
ค่ะสีด้วยคือสีด้วยนะถูกไหม
ใช่เข้าเข้าโรงสีแล้วก็บอกให้เขาว่าวันนี้ผมต้องการสีตัวเนี้ยข้าวเปลือกข้าวหอมปทุมเนี่ยเป็นข้าวกล้อง
อ่า โอเค
ส่วนตัวเนี้ยผมก็จะสั่งเขาว่าเออข้าวหอมปทุมข้าวเปลือกตัวเนี้ยผมต้องการสีเป็นข้าวขาว
อื
มันก็จะออกมา
ม
คนละรูปแบบซึ่งอย่างอย่างที่เราทราบก็คือคุณประโยชน์ของข้าวกล้องเนี่ย ก็คือมันจะมีสารอาหารหรือว่าคุณลักษณะ
อืมใช่เยอะกว่า
ธาตุอาหารเยอะกว่าที่จมูกข้าวอะครับ
ค่ะ
ก็คือจะพวกวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ป้องกันโรคเหน็บชาต่าง
ก็แปลว่าสาวๆที่ที่แบบทานข้าวแล้วก็ใส่จมูกข้าวลงไปด้วยเนี่ยที่เขาฮิตๆกันเนี่ย
ๆครับ
ไม่ต้องละทานข้าวกล้องเลย
ทานข้าวกล้องก็ได้
ได้จมูกข้าวไปด้วยเลย
ก็คือเราก็จะได้พวกกากใยต่างๆพวกไฟเบอร์ช่วยในการดูดซึม
ค่ะ อืม
อาหารต่างๆดีขึ้นด้วย
ถ้างั้นแสดงว่าข้าวกล้องก็ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
โอเคทีนี้ในฐานะที่พี่เพชรเนี่ยเป็นบกนิตยสารไอทีอยู่ในโลกไอทีมาเนี่ย
ครับ ครับ
ปลูกข้าวเนี่ยใช้เทคโนโลยีอะไรไปช่วยไหม
ครับ จริงๆถ้าถามว่าตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีอะไรไปช่วยมากไหมก็อาจจะยังไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่
ก็ใช้เวเดิมๆเนี่ยแหละใช่ไหม
ตัวอย่างตัวอย่างเช่น การอาจจะประยุกต์ใช้พวก Google Map
อื
มามาใช้ในการวางแผนพื้นที่นาว่าเออพื้นที่นี้ควรทำอะไรเมื่อไหร่
ม โอ้แค่นี้ก็ไฮเทคแล้วค่ะพี่
ครับ
เอา Google Map มาทำได้เหรอคะ
อ๋อได้ได้ครับก็คือ
โอ้ยความรู้ใหม่อ่ะเนี่ย
ก็คืออย่างอย่าง
มันทำยังไงอะ
ขอเล่าความเป็นมาก่อนว่าในในเริ่มแรกที่เราไปทำนาเนี่ย เราจะคุยกับคนที่ทำนาไม่รู้เรื่อง
ใช่ถูกต้องเราไม่น่ะไม่มีทางคุยรู้เรื่องหรอก
เขาก็บอกว่า เขาจะบอกสมมติว่า เราต้องการไปข้าวแปลงนี้เขาจะบอกอ้างอิงตามทิศอย่างเช่นทิศเหนือ
ค่ะ อืม
นาแปลงเหนือถนน
แยกละ
นาแปลงใต้ถนน
หมุนไม่ถูกเลยทีนี้
คราวนี้ผมก็เลยงงแล้วว่าเอ๊ะมันจะอยู่ทางไหนดีเอาใหม่คราวนี้เราใช้
อ่ะ
Google Map เราบอกว่าให้เขาชี้เลยว่าไอ้นาเหนือถนนเนี่ยมันคือแปลงไหน
อ่ะ
เราก็มาร์กตัวเลขเอาไว้ใต้ถนนคือแปลงไหนเราก็มาร์กตัวเลขเอาไว้
อ๋อ คือตอนพี่เพชรไปคุยเพชรก็เลยเอา Google Map มากางแล้วก็ดูแล้วก็เดินไปตามนั้นใช่ไหมคะโอ้ง่ายกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ มันมันง่ายแต่เราเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่ต้องถามเขาบ่อยบ่อยๆด้วย
อืม ไม่งั้นเราก็งงอ่ะงงอยู่นั่นแหละเพราะเขาพูดคนคนละภาษา
พอถามมากเขาก็รำคาญเหมือนกัน <laughs> ใช่ครับ
โอเค อ่ะพี่เพชรถ้าฟังที่เพชรที่พี่เพชรเล่าเนี่ยแสดงว่าพี่เพชรลงไปทำนาเองเลย
ครับ ใช่ครับก็คือ ในในในความคิดของผมก็คือมองว่าถ้าเกิดเราต้องการรู้กระบวนการ
ค่ะ
process ต่างๆเนี่ย มันเราน่าจะทำเองเพื่อให้สัมผัสได้ถึงความลำบากของเขาด้วยแล้วก็เรารู้ขั้นตอนด้วยว่าควรจะทำอะไรยังไงบ้าง
อืม ดำนาเองเลยใช่ไหมคะ
เช่นการดำนาปัจจุบันเนี่ยเราใช้เครื่องดำนา
โอเค
ส่วนใหญ่เราจะจ้างเขาแต่ถ้าเกิดหว่านข้าวก็คือไปลองหว่านบ้างบางครั้ง
ค่ะ อ่ะ หวานคือยังต้องเป็นคนอยู่ถูกไหม
ใช่เป็นคนหว่าน
สนุกไหมพี่ <laughs> เผื่อหนูเผื่อหนูไปลองบ้าง
สนุกไหม จะว่าสนุกมันก็สนุกนะครับแต่ว่า
แต่มันก็เหนื่อยเนาะ
หว่านให้มันได้ผลดีเนี่ยมันก็มันก็มีเทคนิคของเขาอยู่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อมันต้องมีเทคนิคด้วยไม่ใช่ไม่ใช่นึกจะหวานก็หวานอย่างเงี้ย
ใช่เพราะบางทีอย่างอย่างเราอย่างเราหว่านข้าวไปเสร็จข้าวมันก็ไปกระจุกอยู่เป็นหย่อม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 
อ๋อ
ซึ่งมันก็กลายเป็นภาระของคนที่อยู่ข้างหลังที่เพียงที่เราต้องคอยไปซ่อมให้เรา
ที่เขาต้องมา อ๋อโอเค
มันจะมีประเด็นนั้น คือมันต้องก็ก็ต้องต้องการประสบการณ์อยู่เหมือนกัน
อืมเท่าที่ฟังมาเนี่ยเหมือนพี่เพชรทำมาหลายปีแล้วเนาะทำมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ก็ปีนี้ขึ้นปีที่สามแล้วครับ
โอ้ก็นานอยู่เนาะก็แบบ
ยังสนุกสนานกับมันอยู่
ยังสนุกอยู่ใช่ไหมคะแล้วโอเคถ้าอย่างนั้นสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจอะไรสนใจเนี่ยนะสามารถติดต่อพี่เพชรนะคะได้โดยตรงสอบถามก็ได้เนาะอ่ะให้พี่เพชรบอกช่องทางนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆทางผมเองจะมี Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่าง
ค่ะ
ส่วนจริงๆในในกลุ่มของเกษตรกรที่สิงห์บุรีเองเนี่ยก็จะมีอีกหลายคนเหมือนกันที่ที่ปลูกข้าวที่เป็นเกษตรอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ข้าวพันธุ์ต่างๆเหมือนกัน
ที่ปลูกข้าวเหมือนกันใช่ไหมอืม
ถ้าเกิดมีเวลาอาจจะไปแวะไปเยี่ยมที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้
ค่ะ ท่องเที่ยวเลยเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์อย่างนี้โอ้ยดีชอบ
ท่องเที่ยวก็ได้ ใช่ครับผม ไปลองดูวิถีชีวิตการทำนาดู
อ๋อไปไปได้เลยติดต่อบกเพชรได้เลยนะคะโอเค
ครับ ใช่ครับตามรายละเอียดที่ที่ปรากฏอยู่บนจอครับ
ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ท่านผู้ชมคงได้ข้อมูลดีๆไปจากบกเพชรของเราเนาะ
ครับผม
ก็ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อได้ตามรายละเอียดที่เราโพสต์ไว้นะคะแล้วก็ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เพชรมากนะคะที่มาในรายการ
ครับผม ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวกลับไปที่พี่ชิชาและอันเลยค่ะ
คุณน้อง
ชาวละสิเขารู้นะ
อดใจไม่ไหวแล้วว่า
แต่ใจเย็นๆนะคะคุณพี่หนูว่าไม่ได้ปลูกง่ายอย่างนั้นละค่ะ
คุณน้องมันไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราหรอกค่ะคุณพี่ว่า
ไปถามพี่อรุก่อนไหมคะ
งั้นรีบไปเลยค่ะปิดเบรกกันดีกว่า
แหมนะคะเดี๋ยวยังไงพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการในช่วง Weekly Sale ค่ะ
เสิร์ฟข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยี Cash News เจาะลึกทุกคุณสมบัติของสินค้า ไอ ที Cash Select ตอบโจทย์กลุ่มองค์กรธุรกิจ Cash Business ติดตามความสนุกในโลกโซเชียล Cash Social หากคุณต้องการก้าวให้ทันเทคโนโลยีต้องรายการ Catch ไฟว์ ไอ ที
ค่ะกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วง Weekly Sale ค่ะ
ค่ะเราก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆและงานแสดงสินค้าที่ทุกท่านไม่ควรพลาดค่ะ
ค่ะเพื่อช่วย save เงินในกระเป๋าแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมไม่ตกเทรนด์ด้วยค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรคะคุณพี่
ขอเริ่มก่อนเลยได้ไหมคะ
จัดมาค่ะคุณพี่
จัดไปค่ะ
อยากซื้อของขวัญปีใหม่กันแล้วหรือยัง
โอ
โอ้ยมีมาแล้วแหละเดี๋ยว
้ย ใกล้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ต้องจับฉลากของขวัญปีใหม่เนาะ
อ่ะไปงานนี้กันดีกว่า
งาน
งาน Thailand Best Buy สองพันสิบสี่ มหกรรมลดกระหน่ำสินค้าแบรนด์เนมของใช้ของแต่งบ้าน
อื้อหือ
โอ้โหดูชื่อดิดูชื่อดูชื่องานน่าไปมาก
มา ดูรายละเอียดของงานกันว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างที่งานนี้นะจ๊ะ
โอเค
ภายในงานจะเป็นมหกรรมของขวัญของแต่งบ้านสินค้าแบรนด์เนมพบกับสินค้าในโซนพิเศษฟาร์มวิวสินค้าอุปโภคบริโภคจากวัตถุดิบทางธรรมชาติปลอดสารเคมีมีมุมสาธิตการประดิษฐ์ของใช้ในบ้านและของขวัญของแต่งบ้านไอเดียเก๋ๆจากกลุ่มผู้ผลิตสมาชิกสมาคมของขวัญและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
อืมเหมาะมากปลายปีน่าไปซื้อนะ
อืม เนาะ
ก็ซื้อของขวัญด้วย
เตรียมใช่ไหม
ใช่
ซื้อของขวัญให้ผู้อื่นแล้วก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วย
อืมถูกต้องค่ะ
อันเนี้ยเป็นข้ออ้างที่มีตลอดเวลาเดือนนี้ฉันทำงานเหนื่อยฉันซื้อของขวัญ
<laughs> อืมของขวัญให้ใครล่ะคะ
ตัวเอง
โอเคตัวเอง
อย่างนี้หรือเดือนนี้ฉันป่วยมากเลยฉันก็จะซื้อของขวัญ
ดูดีเนาะแบบพูดมาตกประโยคแรกดูดีมากเลยอะคุณพี่
ตลอดเวลา
ก็คนอื่นซื้อให้ไม่ถูกใจอ่ะ
ก็ซื้อให้ตัวเองอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรซื้อให้ตัวเองไง
ก็ใช่ไหมอ่ะ
เออใช่ไหมเหมาะมากงานนี้สรุปว่าเดี๋ยวอรุไป
เดี๋ยวลูกนี่ก็เหมือนกันนี่ไปด้วยกันเลยค่ะไปด้วยกันเลยไหมคะซื้อให้ตัวเองเดี๋ยวมาโปรโมชั่นอันดีกว่านะคะสำหรับโปรโมชั่น
ชอบอ่ะชอบ
Heaven End of Year Sale ค่ะ Heaven by Deborah นะคะ Mitchell ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวออร์แกนิกจากประเทศอังกฤษจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพื่อชวนสาวๆมาปรนนิบัติดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่โดดเด่นส่วนผสมจากธรรมชาติและออร์แกนิกปราศจากสารเคมีในราคาพิเศษลดตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยค่ะที่ร้าน Heaven นะคะอาคารเอททองหล่อค่ะพี่ซื้อได้ในสิบโมงเลยจนถึงประมาณ
อื ม
สองสามทุ่ม
ก็ไม่ไกลเนาะเป็นออร์แกนิกด้วย
ใช่เป็นออร์แกนิกเดี๋ยวชอบ
ไปไหม
เอาอีกแล้ว
คือแบบอย่าชวนดิอยากนะ
ไปปะ
ก็ได้
เดี๋ยวจบไปที่งานที่หนึ่งมาต่องานที่สองได้นะคะของพี่เห็นไหมงานอันถึงสิ้นเดือนไง
โอ้ยมีตั้งหลายวันเดี๋ยวแอบแอบ
โอ้
เดี๋ยวเราจัดสรรเวลากันได้อรุเดี๋ยวเรานัดกันหลังหลังไว้
ก็
พี่คะคุยต่อหน้าหนูเนี่ยค่ะไม่ต้องซุบซิบหรอกค่ะ ซุบซิบกันอยู่นั่นแหละสองคน
ก็เผื่อคุณน้องไม่ชอบ
อ่ะ คนนี้ของขวัญ
อืม
คนนี้สกินแคร์
yes ค่ะ
ของอารุนะคะเป็นงาน Thailand Furniture and Houseware Fair สองพันสิบสี่ งานแสดงสินค้าบ้านยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพบกับโรงงานเฟอร์นิเจอร์ สี่ร้อย โรงงานที่ครบทุกความต้องการ เรื่องบ้านในงานเดียวเช่นเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิด อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน และสินค้าแฟชั่นต่างๆ งานนี้เนี่ยนะคะจะเริ่มตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ธันวา
อืม
แล้วก็จัดที่ไบเทคบางนา อ
ใกล้ๆกับขอืงพี่ชิชาเลย
ม ใช่
แล้วเราจะไปงานไหนกันก่อนดีเนาะ
มีตั้งหลายวันคุณพี่
เดี๋ยวตกลงกันแล้วเหรอสองคน
งานมันแบบว่าสองสามวีคอะคือมีตั้งหลายวันไปงานละวันยังได้เลย
ตกลงกันอีกแล้วสอง
นี
วันเดียว่อาจจะเที่ยวไม่พอซื้อไม่ครบเดินไม่ทั่ว
คน แหมปลายปีก็เปลี่ยนใหม่ทีนึง
แต่ว่าปลายปีมีงานดีๆเยอะเนาะก็จะมีแบบงานเหมาะกับทุกเทศกาลและโอกาสตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ อิจฉาคุยกันซุบซิบซุบซิบสองคน
เราก็อยาก ว่างว่างไหมล่ะเราอะไม่ว่าง
ไม่ค่อยว่างเดี๋ยวละช่วงนี้
อ๋อใช่ไหมเราเดี๋ยวเราไปสองคน
ใช่โอเคท่านผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ท่านผู้ชมคงได้สาระแล้วก็ข้อมูลดีๆไปเพียบเลยนะคะ
แต่ก็น่าเสียดายเนาะเวลาของเราหมดลงแล้ววันนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ฝากท่านผู้ชมไปกดไลค์แฟนเพจของพวกเราด้วยนะคะ ที่ Facebook Gossip Social ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะดอกไม้สวยๆจากร้านเจริญวงศ์ฟลาเวอร์นะคะแล้วก็ชุดพิธีกรสวยๆจาก Pasio Shop ค่ะยังไงนะคะท่านผู้ชมลืมชมบางช่วงบางตอนของเราสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ YouTube แคท ไฟว์ Group ค่ะ
ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับรายการ Gossip Social ได้ใหม่ที่ช่อง Cat Channel แห่งนี้ทุกๆวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกานะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสิร์ฟข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยี Catch News เจาะลึกทุกคุณสมบัติของสินค้า ไอ ที Catch Select ตอบโจทย์กลุ่มองค์กรธุรกิจ Catch Business ติดตามความสนุกในโลกโซเชียล Catch Social หากคุณต้องการก้าวให้ทันเทคโนโลยีต้องรายการ Catch ไฟว์ ไอ ที